พี่น้องเอ๋ยเห็นบ่กล้วย หอมเด้อนี่เด้อหน่วยไป มีกล้วยขายเด้อพี่น้องเอ้ยเห็นเครือเดียว เครือหนึ่งได้บักใหญ่ เครือหนึ่ง ปั๊มมาจากสวนใหม่ๆเด้อร้อนๆสดๆเด้อพี่น้อง เห็นบ่นี่ วีวีหนึ่งได้ตั้งสามโลครึ่งไปสั่งเบิ่งเมื่อกี้นี่ เห็นบ่นี่ ได้ไล่อันใดอันหน่วยใหญ่แท้ใหญ่ว่าวีบักใหญ่ พุ่นนะ กินสองคนพู้นแหละหน่วยหนึ่งอะ พี่น้องเอ๋ย มีกล้วยไข่เด้อพี่น้องกล้วยหอมทองเด้อนี่เด้อไผอยากได้ ไผอยากได้ไผสนใจให้ต้องการอะทักมาหาเด้อสิเอาไปส่งฮอดบ้าน เห็นบ่นี่ หาก็ตัดออกจากสวนใหม่ๆร้อนๆสดๆเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อซอยได้เด้อพี่น้อง พี่น้องเอ๋ย แซ่บๆหวานๆหอมๆเด้อพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ยเบิ่งเด้อนี่วีหนึ่งเนี่ย เอามาสร้างเบิ่งสิง เห็นบ่นี่สามโลปลาย สามโล ครึ่งพุ่นว่านี่ โอ้สามโลครึ่งพอดีเป๊ะเลย เห็นบ่นี่พี่น้อง พี่น้องเอ๋ยวีหนึ่งเด้อนี่เด้อ นี่ เห็นบ่นี่ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาซื้อซอยได้เด้อ ตัดมาจากสวนใหม่ๆร้อนๆสดๆ กินแล้วมันสุกแล้วกินแล้วหอมหวานมันแซ่บ ทั้งหอมทั้งหวานเด้อพี่น้องเอ๋ยมาเด้อมาเด้อ พี่น้องซื้อซอย